น้องลิซ่าค่ะบินไปฝรั่งเศสแล้ววันนี้น้องมาสนามบินกับคุณแม่นะคะ แล้วก็มีเมเนวอนแจแบบไร้บอดี้การ์ดด้วย ส่วนภาพ after party กับแคปชั่นเมื่อวานนี้นั้น สวัสดีค่ะ มาค่ะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ากันต่อค่ะ เมื่อวานนี้ทำเอาเหล่าบลิงค์แล้วก็ลิลลี่อย่างพวกเราแตกตื่นกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่น้องได้ปล่อยภาพลุคแซบๆทางหน้า IG ส่วนตัว เป็นลุคที่สวยแซบมากแบบไม่มีเกรงใจผู้หนึ่งผู้ใด หลายคนก็เลยแบบงงกันใหญ่นะคะ ว่าแบบเอ๋น้องแต่งชุดนี้ไปงานที่ไหนมา แต่ก็มีแฟนๆหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นชุด after party หลังจบคอนเสิร์ตที่โซลนั่นแหละค่ะ เพราะว่าน้องมีใส่ชุดนี้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆด้วย แต่เป็นว่าใดๆแล้วหลังแปลงโฉมเป็นสาวแว่นสุดเซ็กซี่ด้วยลุคนี้ไปแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่ายังไม่ถึง 24 ชั่วโมงดียอดไลค์ขึ้นไวมากจะ 7 ล้านไลค์แล้วค่ะทุกคน และพี่เฟรดดี้เองเนี่ยหลังๆแกก็มากดไลค์ไวแบบตลอดๆอะนะ แต่คนหนึ่งที่แอดมินว่าน่ารักมากๆเลยก็เห็นจะเป็นคุณเจอรันดีนอาโนนี่แหละค่ะ ภรรยาของคุณอเล็กซานเดอร์อาโนนะ พี่ชายของคุณ Frederic ที่หลังๆมานี้ตั้งแต่ไปทริปล่องเรือกับครอบครัวมาด้วยกัน พี่สาวคนนี้ก็มาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กับน้องลิซ่าของเราเกือบแทบทุกโพสต์เลยค่ะ เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากจริงๆนะคะแถมในโพสต์นี้แอดมินยังชอบแคปชั่นของน้องด้วยที่ว่า you are not invited เป็นแคปชั่นที่ฟาดแรงมากนะคะ แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าคุณไม่ได้ถูกเชิญนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ แล้วก็มากันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้น้องบินแล้วค่ะทุกคน คาดว่าน้องน่าจะกำลังบินไปฝรั่งเศสนะ เพราะว่าการแสดงที่ Crazy Horse เนี่ยจะมีขึ้นในอีก 4 วันนี้แล้วเท่านั้น แต่ว่าน้องบินวันนี้ถือว่าเป็นวันที่น่าสังเกตนะคะ กับหลากหลายเรื่องมากจริงๆใครดูไลฟ์สดที่สนามบินจะพบว่าวันนี้น้องมากับคุณแม่แล้วก็มีพี่เมเนวอนแจมาส่งด้วย อย่างแรกก็คือไม่มีทีมการ์ดนะคะที่สนามบินสักคนเดียวค่ะ แล้วก็การบินไปฝรั่งเศสครั้งนี้เนี่ยเมเนวอนแจแค่มาส่งก่อนเข้า gate เท่านั้นนะ ก็ไม่ได้บินไปด้วย แอดมินก็เลยคิดว่าการรับงานแสดงที่ Crazy Horse ครั้งนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับทาง YG แล้วอย่างแน่นอน น้องน่าจะ free agent แล้วนะคะ ในตอนที่รับงานนี้ เพราะว่าถ้าไม่ใช่การรับงานที่อยู่ภายใต้ข้อสัญญากับทาง YG เนี่ย YG เองเขาก็ไม่ได้ส่งการ์ดหรืออะไรมา support ดูแลอยู่แล้วแหละ แล้วก็ทิศทางที่ไม่มีการ์ดมาดูแลสักคน คือมันก็ค่อนข้างชัดเจนจริงๆนะคะ ว่าลิซ่าไม่น่าจะต่อสัญญาแล้วแน่ๆ แม้ว่า YG เนี่ยเขาจะออกมาให้ข่าวว่ายังไม่มีการ confirm หรือยืนยันว่าทั้งสี่สาว Blackpink ได้ต่อสัญญากับทาง YG ไปแล้ว แต่ว่าการปฏิบัติอะไรต่างๆ คือมันก็พอดูออกอะค่ะว่ามันจะเป็นยังไง หรือว่าอาจจะให้เหตุผลนะคะว่ากำลังอยู่ในช่วงเจรจาต่อรองกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าการดูแลงานหรืออะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าสรุปแล้วว่าน้องของเราจะเอายังไงต่อไปหลังจากนี้จริงๆถ้ายังอยู่ในช่วงเจรจาต่อรองเนี่ยแล้วทาง YG มองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะดึงลิซ่าให้กลับมาเซ็นสัญญากับตัวเองนะคือ YG ก็คงจะต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะถูกต้องไหมเพราะว่าคุณอยากให้เขาแบบมาต่อสัญญากับคุณก็อยากให้เขามาทำงานกับคุณต่อแต่ว่าการไร้ทีมการ์ดมาดูแลเลยแล้วก็มีแค่เมเนวันแจเนี่ยมาส่งน้องกับคุณแม่ที่สนามบินคือมันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะว่า YG เองก็ได้คำตอบจากน้องแล้วแหละว่ามันคืออะไรส่วนอีก3สาวที่เหลืออันนี้แอดมินยังไม่ทราบนะคะทุกคนว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องสัญญาทาง YG จะเป็นยังไงต่อไปคือสำนักข่าวต่างๆอ่ะอย่าง 2-3 วันก่อนก็มีมาบอกว่าน้องโรเซ่น่าจะเซ็นไปแล้วพี่จีซูกับน้องเจนนี่น่าจะย้ายอะไรประมาณเนี้ยแต่ภายหลัง YG ก็ยังออกมาบอกนะคะว่าแบบเฮ้ยยังไม่มีการยืนยันทั้ง4คนนะว่าได้เซ็นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างคลุมเครือมากๆแล้วก็ทำให้เกิดการคาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะว่าสรุปแล้วใครต่อหรือไม่ต่อบ้างก็มีเหตุผลเดียวนะคะที่ YG เขาทำแบบนี้ก็คือยังไม่พร้อมที่จะแถลงข่าวบอกสื่อนั่นแหละว่าใครต่อหรือไม่ต่อเพราะว่ากลัวผลกระทบต่อหุ้นบริษัทแล้วก็นักลงทุนนั่นเองแต่ถ้าดูจากที่การ์ดมาส่งวันนี้ที่สนามบินของน้องก็คือไม่มีทีมการ์ดมาดูแลเลยสักคนเดียวอะค่ะส่วนถ้าย้อนไป2วันก่อนไปดูที่พี่จีซูบินไปงานที่ฝรั่งเศสอันนี้แอดมินก็เห็นว่ามีทีมการ์ดมาดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่ซูที่สนามบินอยู่นะส่วนเมื่อวานนี้ที่น้องโรเซ่บินก็มีทีมการ์ดมาอำนวยความสะดวกที่สนามบินให้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องการแต่งกายของน้องลิซ่านั้นแฟนๆก็สังเกตกันมาสักพักแล้วแหละว่าตอนนี้คือน้องบินไปทำงานที่ไหนเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นน้องใส่เสื้อผ้าเฉพาะของทางเซลีนเท่านั้นแล้วอย่างวันนี้เองก็เสื้อคลุมตัวนอกก็เป็นของ Dior นะคะตัวในก็ใส่เสื้อแขนยาวของ Miu Miu ก็เลยคิดว่าสัญญาแบรนด์เนี่ยอาจจะพ่วงกับสัญญาค่ายพอดีด้วยเลยตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนหมดสัญญาพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้จะใส่อะไรยังไงก็ได้แต่ยังไงก็ยังคงต้องรอการ confirm นะคะถึงเอเจนซี่ใหม่ของน้องนั่นแหละค่ะว่าสรุปแล้วน้องของเราจะต่อสัญญากับที่ไหนเพราะว่าตอนนี้ข่าวลือมันก็ออกมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะว่าแบบที่นั่นที่นี่ที่นู่นที่น้องเราดูอยู่แต่ก็ดูเหมือนว่าวันนี้ที่คุณแม่ไปด้วยกันกับน้องเนี่ยคุณแม่ก็น่าจะแยกบินเดี่ยวกลับไทยหรือเปล่าคะเพราะว่าถ้าดูในคลิปเมเนวันแจเองก็ไปส่งน้องแค่คนเดียวก่อนเข้าเกตนะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็เอาข่าวมาสรุปความเคลื่อนไหวให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนละกันค่ะยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ